POJJI SAY ครับ ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตาม YouTube Facebook TikTok นะฮะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีคู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเกมคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเชลซีถ้าเรานึกย้อนกลับไปซีซั่นที่แล้ว สอง ซีซั่นที่แล้ว หรือ สามสี่ ปีที่ผ่านมาครับ เมื่อเราดูเกมนี้ เราจะต้องพบเจอกับความเข้มข้น ความดุเดือด ความมัน ถึงแม้ว่าการยิงประตูของทั้งสองทีมอาจจะไม่มากไม่มายเท่าไหร่ และผลสุดท้ายหลังจบ เก้าสิบ นาที มักจะเสมอกันครับ แต่รูปเกมจะสนุกดูไม่ง่วง และก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่พอหมดเวลาแล้วมีความประทับใจเกิดขึ้นครับ แต่พูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ในมือของรูเบนอาโมริม ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับในมือของเอนโซมาเรสกาของฝั่งเชลซีครับ ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สามารถเอาชนะเชลซีไปได้แบบหวุดหวิด สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่รูปเกม เก้าสิบ นาทีเนี่ย ต้องบอกว่าอีหยังวะ ไม่น่าเชื่อครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีจะเล่นได้ไม่ไม่สนุกเท่าที่ควรจะเป็นคู่นี้มาเจอกันน่ะ โอเคยอมรับได้ครับว่าการเสียผู้เล่นของเชลซีเหลือ สิบ คน ตั้งแต่เพียงแค่ ห้า นาทีแรก มันส่งผลภาพรวมทั้งหมดได้ครับ แต่อีกมุมหนึ่งคือถ้าเชลซีเหลือผู้เล่น สิบ คน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ควรบุกโจมตี ควรบุกเข้าใส่ และหาจังหวะทำประตูที่เขาเรียกว่าน่าหูหามากกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ ประเด็นแรกเลยที่อยากจะพูดถึงเนี่ยเอาในเมื่อเราพูดฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปก่อนแล้วก็เข้าเรื่องกันได้เลยสำหรับฝั่งปีศาจแดงครับ ต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยยังดูสเปะสปะอยู่พอสมควรนะ ยังไม่รู้ครับว่าวิธีการบุกของรูเบนอาโมริมที่สั่งให้ลูกทีมทำเนี่ย พอยต์หลักคืออะไรครับ แล้วทีมเวิร์กอยู่ตรงไหน เพราะเท่าที่เห็นครับ ถึงแม้เชลซีจะเหลือผู้เล่น สิบ คนก็ตาม แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ กลับเลือกที่จะไปพึ่งพาความสามารถของนักเตะรายบุคคลเท่านั้น หรืออีกมุมนึงถ้าจะมองกันก็คือเชลซีเน้นตั้งรับทำให้ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไม่สามารถเจาะ เข้าไปได้ เลยต้องพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัว โดยเฉพาะไบรอัน เอมเบอโมครับ คือเกมนี้เนี่ยสำหรับตัวพจจิเอง รู้สึกว่าไบรอัน เอมเบอโมครับ โดดเด่นอยู่คนเดียวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถึงแม้ว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ จะใช้ไหวพริบในการเข้าชาร์จ เพื่อให้ปีศาจแดงปลดล็อกทุกอย่างขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ และบางเว็บไซต์บางสื่อเนี่ย ให้บรูโน่ แฟร์นันเดส คะแนนมากที่สุด แต่เท่าที่พจจิดูในเกมนี้ครับ มีความรู้สึกว่าไบรอัน เอมเบอโมครับ ดูมีการครอบครองบอลที่มากที่สุด ดูมีจังหวะจบสกอร์ที่มากกว่าบรูโน่ แฟร์นันเดส แต่สุดท้ายไบรอัน เอมเบอโมก็ไม่ได้พกความคมมาจากเบรนท์ฟอร์ดเลย ทำให้ เกมเนี่ยมันไม่สามารถ ปิด เกมกับเชลซีได้เร็วอย่างที่คาดหวังไว้ครับ ประเด็นต่อมาครับเบนจามินเชสโกต้องบอกว่าเบนจามินเชสโกเนี่ย แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย แทบจะ ไม่เห็นโอกาสที่เบนจามินเชสโกจะได้ยิงประตูเลย และเราก็จะคงไม่ได้เห็นโอกาสที่เบนจามินเชสโกครับจะมีชื่อบน scoreboard ครับ เบนจามินเชสโกมีทำได้ดีอยู่จังหวะเดียวคือการสาดบอลยาวมาของอัลไตบายินดีครับ แล้วก็เป็นเชสโกนี่แหละ มุ่งเช็ดเป็นไปด้านเอมโมนะหลุดเข้าไปแล้วก็เป็นทางด้านโรเบิร์ตซานเชสครับ ออกมา นอกกรอบเขตโทษแล้วก็ปะทะกับเอมโบโมจนได้รับใบแดง นี่คือสิ่งเดียวครับที่เบนยามินเชสโกสร้างประโยชน์ให้กับปีศาจแดงนั่นก็คือทำให้เชลซีเหลือผู้เล่น สิบ คน นอกนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Where is Benjamin Sesko ครับเชสโกไปอยู่ที่ไหนแล้วยิ่งเชลซีเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าเพียงแค่ สิบ คนเนี่ย มันควรจะมีชื่อบน scoreboard แล้วหรือไม่ครับ มันไม่มีโอกาสไหนดีเท่านี้แล้วนะ ที่คุณจะปลดล็อกตัวเอง คุณจะยิงประตูแรกในสีเสื้อของปีศาจแดงครับ อีกมุมหนึ่ง อาจจะมองได้ว่ารูเบน อโมริมครับ ตั้งใจ ให้ลูกทีมมีวิธีการบุกแบบไหน เข้าใจได้ครับว่าอ่ะ ด้วยความที่มิดฟิลด์คู่กลางอาจจะสู้กับมิดฟิลด์คู่กลางของเชลซีไม่ได้บรูโน่ แฟร์นันเดสกับคาเซมิโร่อาจจะสู้กับเอนโซ แฟร์นันเดสและทางด้านของไมเซสไกเซโดไม่ได้เลยให้ตัดปัญหาครับก็สาดข้ามแดนกลางเข้าไปในพื้นที่ half space แดนของเชลซีแทนนั่นเอง ก็เลยเกิดประโยชน์จากที่จังหวะหม่งเช็ดนั่นแหละแต่ มองมุมกลับมาครับถ้าสมมุติเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถกดคู่แข่งได้หรือเอาแค่เกมนี้ก็ได้ที่เชลซีเหลือสิบคนคุณควรจะต้องมีวิธีการโจมตีเชลซีที่หลากหลายและทำประตูได้ที่ไม่ใช่จากลูกเซตพีซครับนั่นก็คือส่งผลให้เบนยามินเชสโก้ครับ ไม่มีใคร ที่จะส่งให้เขาหรือเปล่า เพราะทุกคนครับ ดูมีความตั้งใจที่อยากจะทำประตูเองเมื่อบอลไปถึงไบรอันเอมเบโม เอมเบโมก็ไม่ค่อยจะยอมจ่ายเท่าไหร่เอมเบโมเลือกที่จะยิงเองมากกว่าส่วนแบ็คทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นแพทริกดอกูหรือ อานุแซมัสราวีครับ ก็ไม่ได้เป็นวิงแบ็ค ที่เปิดครอสแม่นยำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนจามินเชสโกมองอีกในหนึ่งก็คือบอลไม่ถึงเขาครับ บอลไม่ไปหาเขาอ่ะแล้วเขาจะทำประตูได้ยังไงครับ ในเมื่อคุณซื้อกองหน้ามาในราคาแพงระยิบระยับ ความตั้งใจคือแก้ไขสถานการณ์การทำประตูที่ราสมุสฮอยลุนไม่ตอบโจทย์ทางด้านของโยชัวเซอร์ซีก็ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเป็นเบอร์ เก้าจุดห้า เพราะฉะนั้นการดึงเบนจามินเชสโก้เข้ามามันควรจะต้องมีเป้าหมายอยู่ที่เชสโก้หรือเปล่า หลายเกมแล้วนะครับที่ เชสโก้อยู่ในสนามแต่ปรากฏว่าเป้าหมายในการส่งบอลไม่ใช่เขา หรือบางจังหวะครับหรือบางโอกาสในช่วงท้ายเกมที่แฮร์รี่แม็กไกวลงมาเพื่อโจมตีลูกกลางอากาศ สุดท้ายคุณส่งแม็กไกวและเป้าหมายที่โยนเข้าไปก็คือแม็กไกวไม่ใช่เชสโก้ นั่นคือเครื่องหมายคำถามครับ แล้วอย่างนั้นรูเบนอาโมริมจะซื้อเบนจามินเชสโก้เข้ามาทำไม ในเมื่อความตั้งใจของคุณคือโยนข้ามหัวเชสโก้ไปหรือให้อิสระกับเอมเบโมหรือมาเตอุสคุนยา ในการเลือกที่จะยิงหรือจ่ายมากกว่า เพราะฉะนั้นครับ วิธีการบุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ ถ้าเป็นทีมอย่างลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอล ถ้าเจอคู่แข่งที่เหลือ สิบ คน พจจิเชื่อว่าการโจมตีวิธีหลักของเขาครับ อย่างอาร์เซนอลโจมตีทางริมเส้น เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า โอ้โห จะบุกอย่างมันแหละ โจมตีทางด้านข้างจุดแข็งของฉันเหมือนซ้อมใหญ่ไปในตัวเลย นี่คือทีมที่เห็นวิธีการในการบุกชัดเจนครับ แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นในเกมนี้ถึงแม้จะได้ สาม คะแนนครับ แต่ดูแล้ว ปัญหาในเกมรุกในการจบสกอร์ของปีศาจแดง ยังคงมีอยู่ และ ยังดูไม่มีทิศทางที่ดีขึ้นหรือยังไม่เห็นว่าวิธีการบุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะมีสไตล์เป็นยังไงครับ นี่คือฝั่งเจ้าบ้านปีศาจแดงนะ ที่เห็นหลังจากเกมเอาชนะเชลซีมาได้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน สิงโตน้ำเงินครามครับ หลังจากได้แชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกหลังจากได้แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เชื่อว่าแฟนสิงห์บลูครับ อาจจะหวังลึกๆ ถึงแม้ผมได้คุยกับพี่ปาล์มละ ว่าแฟนเชลซีรวมถึงตัวพี่ปาล์มเองเนี่ย อาจจะ ไม่ได้หวัง แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ในทันที ถึงแม้จะได้สองถ้วยที่ว่ามาครับ เพราะเขายังไม่เชื่อมั่นในตัวของกุนซือเอนโซมาเรสกา แล้วพี่ปาล์มก็ทิ้งท้ายในคลิปที่แล้วไปย้อนดูกันได้นะ ว่าเอนโซมาเรสกาแต่ละเกมครับ จะมีวิธีคิดและวิธีการในการกระทำของเขาแบบสัปดนครับ ซึ่งเกมนี้ มันเกิดขึ้นอีกแล้วอ่ะพจจิขอไม่ใช้คำของพี่ปาล์มแต่พจจิใช้ขอคำว่าอีหยังว่าครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่โรเบิร์ตซานเชสเนี่ย โดนใบแดงไล่ออกไปแล้วเชลซีเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนครับ วิธีการเปลี่ยนตัวเนี่ย ของโค้ชทั่วไปโอเค เราจะดึงตัวรุก ที่เราส่งมาทั้งหมดออกหนึ่งคนครับ แล้วต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูลงมาแทน อันนี้เป็นกฎที่โค้ชทั่วโลกเขาทำกันอยู่แล้ว เพราะยังไงประตูต้องลงมาเฝ้าเสาก็ต้องถอดตัวรุกออกครับ แล้ววิธีการยืนก็จะปรับตามหน้างานใครที่พอจะขยับไปยืนทดแทนตรงไหนได้ หรือแนวรุกคนไหนที่พอจะเล่นเกมรับได้ดีบ้าง ก็จะถอยมาครับ อาจจะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง อ่า หรืออาจจะเป็น ห้า สาม หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ปรากฏว่าครับ พอโรเบิร์ตซานเชสโดนใบแดง เอนโซมาเรสกาเปลี่ยนเอสเตวาลออก แล้วก็ฟิลิปยอร์เกนเซนลงมาครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับเอนโซมาเรสกาครับตัดสินใจเปลี่ยนต่อทันทีครับด้วยการถอดเปโดเนโตก็ส่งโตซินลงมาแทนครับ คำถามคือ เวลาคุณเหลือผู้เล่นสิบคน เวลาโจมตีหรือเวลาสวนกลับเมื่อคุณตั้งรับลึกแล้วแล้วโดนโดนบุกใส่แล้วจังหวะสวนขึ้นมาครับ คุณจำเป็นจะต้อง มีปีก ที่มีความเร็วสูงทิ้งไว้ในแดนหน้าสักคนหรือไม่ครับคุณเปลี่ยนเอสเซวาออกไปแล้วคนหนึ่งเท่ากับคุณเสียปีกธรรมชาติไปแล้วหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเกมรุกจะเหลือเปโดเนโตกับเชาเปโดรวมถึงโคพาเมอร์และเวลาสวนกลับก็สาดบอลยาวมาให้เนโต้กับชาวเปโดที่มีความเร็วครองบอลก่อน หรืออย่างน้อยให้ชาวเปโดครองบอลและมีเนโต้เนี่ย วิ่งเติมขึ้นมาครับเพิ่มทางเลือกที่น้อยนิดเนี่ย ให้กับเกมบุกของเชลซีไหมปรากฏว่า เอนโซมาเรสกาไม่คิดอย่างนั้นครับหลังจากที่โตชินลงไปแทนทางด้านของเปโดเนโต้เนี่ยเชลซีปรับมาเล่นหลังห้านะก็จะมีลิสเจมโฟฟาน่าโตชินเทรเวอร์ชาโลบาแล้วก็มาร์กูกูเรยาและให้ กูกูเรยาครับเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือเติมขึ้นไปแดนกลางก็จะเหลือโคพาเมอร์เอนโซเฟร์นันเดสและมอยเซสไกเซโดทิ้งหน้าเป้าคือชาวเปโดปีกสองข้างออกไปแล้วครับ แต่พอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบสี่จากทางด้านของบรูโน่ ฟาร์นันเดส ปรากฏว่าอีกเจ็ดนาทีต่อมาครับ เอนโซมาเรสกาเปลี่ยนตัวอีกครั้ง คราวนี้ถอดโคพาเมอร์ออก พจีนี่ยิ่งอีหยังวาดหนักเข้าไปกว่าเดิมเลย นี่คือคุณยอมโยนผ้าขาวลงไปในสนามเหรอ ว่าเกมนี้ฉันยอมแพ้ก็ได้ ฉันขอแพ้น้อยที่สุดก็พอ ฉันไม่สู้แล้วตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะเอนโซมาเรสกาครับ และก็ส่งอังเดรซานโตส มิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นเกมรุกได้นิดหน่อยลงมาแทนครับ ถึงแม้ว่า โอ้โหมันก็คือการเปลี่ยนตัวที่แบบ เหมือนโยนผ้าขาวจริงๆเพื่อนๆว่าป่ะแฟนสิงห์บลูที่ดูอยู่คิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาบอกหน่อย ทางด้านพออังเดรซานโตสลงมาเนี่ยเท่ากับว่าเกมรุกของเชลซีโดยธรรมชาติจะเหลือแค่ชาวเปโดเพียงแค่คนเดียว และเอนโซแฟร์นันเดสครับก็จะมีอิสระในการเติมขึ้นไปหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ และอาจจะมีอังเดรซานโตสช่วยสนับสนุน support บ้างอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็มีมาร์กูกูเรญากับริสเจมก็จะจะเทไปแต่ เชลซีก็แทบไม่ได้บุกเลยหลังจากเหลือสิบคนนะครับปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกแล้วก็มาได้ประตูที่สองจากคาเซมิโร่ ซึ่ง ในเมื่อเชลซีเหมือนโยนผ้าขาวลงไปแล้วเนี่ยพอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำสองประตูต่อศูนย์ ก็เท่ากับว่าเหมือนปิดเกมละ แทบจะปิดไฟนอนได้เลยไม่น่ามีอะไรแล้วครับสำหรับเกมนี้ แต่ คาเซมิโร่ครับทำให้เกมนี้ไม่จบโอเค ประเด็นมันอยู่ที่การเปิดบอลขวางสนามของอามัดดิยาโลครับ ในเมื่อคุณนำสองประตูคุณมีผู้เล่นมากกว่าโค้ชเนี่ยมักจะสั่งให้ลูกทีมครับห้ามทำแบบนี้ถ้าไม่จำเป็นครับการขวางสนามไปแบบนั้น มันคือมีโอกาสที่จะโดนตัดแล้วก็โดนสวนอย่างรวดเร็วครับ ปรากฏว่าอามัดดิยาโลก็เปิด ขวางสนามไปแล้วก็โดนฉกมาสุดท้ายคาเซมิโร่เลยต้องรับผิดชอบครับต้องเก็บกวาดกับสิ่งที่เพื่อนทิ้งเศษแก้วทิ้งเศษขยะไว้ครับด้วยการไปคว้าผู้เล่นของเชลซีอังเดรซานโตสแล้วก็โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงครับโอเคมันอาจจะมี คนถามขึ้นมาแหละว่า ไม่จำเป็นต้องคว้าก็ได้นี่ คุณเหลือผู้เล่นคุณมีผู้เล่นมากกว่า คุณก็ปล่อยให้เขาเลี้ยงบอลไปคุณค่อยไปให้แนวรับช่วยประกบมันก็ไม่เสียหายอะไรครับ แต่มันก็เป็นเสี้ยววินาทีเนาะ ที่มันเกิดขึ้นการตัดสินใจมันต้องตัดสินใจในทันทีครับและคาเซมิโร่ก็ตัดสินใจแบบนั้นก็เลยทำให้สี่สิบห้านาทีหลังเนี่ย เชลซีดูมีความหวังมากขึ้น แต่ก็อย่าลืมครับในสี่สิบห้านาทีแรกเนี่ย เอนโซมาเรสกาเปลี่ยนไปแล้วสองรอบสามคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอนโซมาเรสกาจะเปลี่ยนได้อีกหนึ่งรอบครับ กับอีกสองคนเท่านั้น ในรอบสุดท้ายจะเปลี่ยนหนึ่งหรือสองคนก็ได้ครับเชลซีก็พยายามครองบอลนะ แล้วก็พยายามจะบุกใส่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพื่อหาประตูทวงคืนลูกแรกให้เร็วที่สุดก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมีโอกาสตีเสมอหรือเปล่านะครับนาทีที่หกสิบสี่ครับ ปรากฏว่าเอนโซมาเรสกาตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกครั้ง แต่ก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนตัวในรอบนี้รอบสุดท้าย ภาพเนี่ยจับไปที่อเลคานโดกานาโชครับ และเราก็เห็นเอนโซมาเรสกาครับติวเข้มอย่างหนักเลย ติวเข้มกานาโช แบบโอเค เหมือนใส่จิตวิทยาไปด้วยว่าแบบคุณมีโอกาสแล้วนะที่จะทำให้ทีมเก่าได้รับรู้ว่าคุณมีความสามารถมากแค่ไหนคุณมีฝีเท้าทีเด็ดแค่ไหนคุณลงไปโชว์ความสามารถให้เต็มที่นะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละโค้ชจิก็คาดการณ์กันไป แต่ปรากฏว่าครับติวเป็นนาทีเลยนะ แต่สุดท้ายในนาทีที่หกสิบสี่ครับ เชลซีเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกสองคน ด้วยการ ส่งตัวรุกลงมาหนึ่งคนและก็เปลี่ยนวิงแบ็กหนึ่งคนครับแต่ไม่มีอเลคานโดกานาโชอยู่ในนั้น กลายเป็นไทริกจอชครับ เป็นผู้เล่นเกมลุกที่เหลืออยู่ในรายชื่อสำรองนะที่มีอเลคานโดกานาโชมีเจมี่กิตเทนแล้วก็มีมาร์คกิลครับ เอนโซมาเรสกาไม่ส่งสามคนนี้ลงเลย เอาไทริกจอช และมาโลกุสโตครับ ลงมาเล่นแทนเวสลีย์โฟฟาน่าและมาร์กูกูเรยาและปรับไปเล่นหลังสี่ครับ คำถามของแฟนเชลซีในโลกโซเชียลเห็นแล้วแหละ ว่า <laughs> เปลี่ยนลงมาทำไมสำหรับไทริกจอร์จกลายเป็นลูกรักเหรอในช่วงซัมเมอร์ตลาดที่เพิ่งปิดไป ไทริกจอร์จมีโอกาสจะถูกขายออกอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่ขายแล้วก็เก็บไว้อาจจะเป็นไปได้ที่นิโคลัสแจ็คสันถูกปล่อยนะเลยเลือกต้องเก็บไทริกจอร์จไว้ครับนี่คือการเปลี่ยนตัวแบบอีหยังวะครับแล้ว เชลซีก็มาได้ประตูตีไข่แตกนอกจากเทรเวอร์ชาโลบาครับ สองประตูต่อหนึ่งนาทีแปดสิบแปดไม่ทันแล้วครับ เชลซีการเปลี่ยนตัวของเอนโซมาเรสกาติด F อย่างชัดเจนนะในเกมนี้ ดูร้อนรน ดูแบบ กลัวมากเกินไปทั้งที่เกมเนี่ยมันอยู่ในช่วงต้นเกมครับเสียไปแค่ประตูเดียวคุณไม่คาดการถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเช่นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือสิบคนเท่ากันแบบนี้เลยครับคุณเล่นถอดตัวรุกออกหมดตั้งแต่ช่วงยี่สิบเอ็ดนาทีแรกแล้ว เท่ากับว่า คุณไม่มีใจในความเป็นนักสู้เลย ไม่แปลกใจครับที่แฟนเชลซียังมีคำถามมากมายใส่เอนโซมาเรสกาว่า กุนซือคนนี้ ใช่ที่จะพาสิงโตน้ำเงินครามตัวนี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่าโอเค ที่พี่ปาบอกว่ามันอยู่ในช่วง ในช่วงของสร้างแคลเซียมครับ สามถึงสี่ ปีเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอาจจะถึงลุ้นแชมป์ในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้านี้ แต่เกมนี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า ความจิตใจของแชมเปี้ยนน่ะของความเป็นนักสู้อ่ะเอนโซมาเรสกาคุณต้องไปปรับตรงนี้ด้วยตัวคุณเองนะถ้าปรับไม่ได้เนี่ย เชลซีครับอาจจะ ยาก ที่จะได้แชมป์รายการใหญ่กว่า FIFA Club World Cup หรือ ยูฟ่า Conference League ก็เป็นไปได้ครับ แฟนเชลซีคิดเห็นอย่างไรกับเอนโซมาเรสกาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย แฟนปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรกับรูเบนอาโมริมในเกมนี้ มันควรมีการเล่นที่ไหลลื่นกว่านี้ไหมเบนยามินเชชโกควรเป็นเป้าหมายที่เพื่อนร่วมทีมต้องพยายามส่งให้หรือเปล่าครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้กันไปฝากเพื่อนๆด้วยนะ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มในโลกโซเชียล และเจอกันใหม่กับคอนเทนต์หน้าในพจจิอยากเล่าจังครับ